ไอ้คืออะไรอันนี้คือโหลดอยู่ใช่ไหมคือโหลดอยู่อุ้ย
เสียงไม่โคตรดังเลยอ่ะ
อุ้ยเสียงเกมโคตรดังเลยกูลดก่อนนี่ขนาดแค่นี้ก็ตกใจเลย
เนี่ยมันโอ้ยสัตว์
อุ้ย อุ้ย ไอ้สัตว์
เจอคีย์11แล้วไอ้น้องอ้าว
เข้ามาเลยเข้ามาเลยเฮ้ยอุ้ย
ครับ
ไอ้นุ้ยมาถือกุญแจ
ถืออยู่นี่ไง
ไม่ต้องถือ
อุ้ย
อุ้ย
ไอ้กู
สะดุ้งเลยซูบอลสะบัด
เอ๊ะใครอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ย
วิ่งเข้าไป
อะไรเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตรงนี้ แต่ก็ยังมีความกลัวอยู่หน่อยๆเฮ้ยดูดิลูกปั้นขยับด้วยลูกปั้นขยับโอ้โหโรงแรมโคตรเฮี้ยเลยจับไปดิ
อุ้ย
อุ้ยไอ้น้องเพลงกูดังกว่าไว้แซ่บ ชิวๆไอ้เหี้ยเฮ้ย
อุ้ยสัตว์ เกือบ
เฮ้ยกูแบบให้มึงนำดีกว่ากูไม่ค่อยกล้าโอ้ยโอ้โหกูตาใกล้มันมากเลยเดี๋ยวได้ยินเสียงรองเท้าแบบส้นสูงเดินเอ้ยเอ้ย
ปิดประตู
กูเข้ามา ไอ้เจ๊ไอ้เหี้ยกูร้องเลย
โอ้โหไอ้สัตว์
มาแล้วเหรอ
อ๋อ